นี่ทัวร์ของซุมเฮากำลังมาที่วัดเชียงควนเนาะ วัดเชียงควน มื้อเช้านี้เฮาไปธาตุหลวงแล้ว แต่บ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ ตอนนี้ซุมเฮาพาแขกมาชมอยู่ที่วัดเชียงควน ตอนนี้แขกซุมเฮาก็เจ็ดคนแปดคนกำลังขึ้นไปหน่วยโลกจำลองตัวนี้เนาะ มีส่วนหนึ่งก็กำลังย่างเลาะไปทางนี้เนาะ วัดเชียงควนนี่เนาะ คล้ายๆ คือวัดเชียงควนนี่แหละ เขาเอิ้นว่าศาลาแก้วกู่อยู่ที่หนองคายประเทศไทยนี่แหละเนาะ ใหญ่กว่าอยู่นี่อีกเนาะ ใหญ่กว่าอยู่ทางฝั่งเฮา แต่ว่าได้ยินว่าผู้สร้างนี่เป็นผู้เดียวกันเนาะ สร้างอยู่ลาวแล้ว แล้วก็ข้ามไปสร้างอยู่ไทยเนาะ แต่ว่าอยู่ไทยหั่นมันจะมีโตละครหลากหลายกว่าอยู่วัดเชียงควนของซุมเฮาเนาะ อันนี้พระนอนที่ใหญ่ที่สุดในลาวแล้วเบิ่งนี่ วัดเชียงควนเปลี่ยนไปหลาย โดยเฉพาะคือทางเข้าเนาะ เขาเจ้าสร้างใหม่หมด แต่ว่าสร้างให้มันกลมกลืน แล้วก็เป็นเอกลักษณ์คล้ายๆ คือรูปแบบปัตยกรรมของวัดเชียงควนเก่าเนาะ ให้มันกลมกลืนกันเนาะ เขาเจ้าสร้างประตูใหม่ เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง